ติวเข้มห้าปม พลังช่างกล้าเล่น จริงๆแล้ว วิดีโอนี้เนี่ยสำคัญมากๆไอ้พลังช่างกล้าเล่นในเรื่องติวเข้มห้าปมสำหรับพวกเราที่ที่มาฟังใหม่นะครับผมอยากให้ย้อนกลับไปดูสัก ห้าหก วิดีโอก่อนหน้า เอาวิดีโอชื่อประมาณนี้แหละก็คือมีทีมดีจัง ติวเข้มห้าปมนี่แหละนะครับอ่าคือที่เหลือมันมันจะเติมอย่างเช่นอันนี้คือพลังช่างกล้าเล่น การไปถึงพลังช่างกล้าเล่นเนี่ยอยากให้เราตี้ต่าง ตี้ต่างว่าเชื่อว่ามัน มันเป็นไปได้จริงแล้วอยากให้ไปหาเหตุผลเข้าข้าง เพื่อสัมผัสพลังนี้ ด้วยตนเองแปลว่าอะไรครับนาทีที่หนึ่งนี้แหละ สามารถถ้าผมขอร้องได้นะผมบอกว่าอยากให้บอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยแล้วอยากให้หยุดเพื่อไป คิดเองถึงคำว่าพลังช่างกล้าเล่น นะครับยิ่งเล่นยิ่งเก่งชั่วโมงบินนะครับ ลองไปเติมเต็มคำนี้ด้วยตนเองซึ่งคำนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่แบบ อืม เป็นสิ่งที่ทรงพลังมาก อาจจะเหมือนเป็นเป็นคนบ้านะครับอ่ะถ้าถ้าฟังผิวเผินนะเฮ้ยมึงเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอนะครับแต่ คนที่ไปลองมาจากวิดีโอหมายเลขหกร้อยเจ็ดสิบสามไล่มาตามลำดับแล้วย้อนกลับไปเติมเต็มในวิดีโอหมายเลขต่างๆเพื่อ ไม่ยอมไม่ยอมที่จะบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องบ้าแต่อยาก ไปสัมผัส พลังช่างกล้าเล่นด้วยตนเอง แล้วค่อยมาดูจากวววินาทีนี้แหละจากนาทีนี้แหละนะครับแต่ผมขอร้องคือเลยครับผมมารักชาติบ้านเมืองจริงรักผู้คนแบบด้วยความจริงใจแล้วก็เห็นทางอย่างชัดเจนแล้วทางคืออะไรครับทางคือทางที่เปิดกับจิตใจของท่าน ไม่ใช่แค่ทางที่ผมบอกออกไป มันคือ แน่นอนอะ วิธีการของการทำสมาร์ทโฟนท่านเชื่อไหมว่ามีอยู่จริง วิธีการที่จะ คิด โจทย์คณิตศาสตร์ท่านเชื่อไหมว่ามีอยู่จริงแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้ ไม่ใช่ทุกคนที่สมัครใจและมีความสุขที่จะทำมันแต่ทาง ที่จะทำให้คนเนี่ยดีขึ้นมีความพร้อมมีความสุขในชีวิต ที่จะทำให้คนเราร่วมกันทำงานและใช้ชีวิตผสมผสานความรู้ความสามารถที่แตกต่างหลากหลาย พัฒนายกระดับ innovation นวัตกรรมเนี่ย ให้ทุกสิ่งทุกอย่างในสังคมมนุษย์เนี่ยดียิ่งขึ้น ให้โลกใบนี้ดียิ่งขึ้นเนี่ย มันมีซึ่ง พลังช่างกล้าเล่นเนี่ยอยากให้ไปหาเหตุผลเข้าข้างมันแล้วก็ไปสัมผัสพลังนี้ด้วยตนเองเพราะว่าคืออะไรครับ มันคือพูดง่ายๆ ก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้น นะครับและ เป็นความภูมิใจเองด้วยอ่ะ เรามาเริ่มต้นกันนะครับพลังช่างกล้าเล่นเนี่ยผมอยากให้นึกถึงอ่ะอันนี้เป็นฉากที่ผมไปเผชิญมา ผมไปประเทศสิงคโปร์ผมก็ไปเดินทุกเช้าผมก็จะเดินออกมาที่ไอ้มันจะมีแม่น้ำที่ตัดตัดผ่านประเทศสิงคโปร์ผมก็เดินเล่นไปไปเรื่อยนะครับเดินเล่นเดินกลับแต่มีจังหวะหนึ่งผมไปเดินเดินไปเจอคุณแม่ซึ่ง มี มีคล้ายๆกับเข็นเพื่อให้ลูกปั่นจักรยานเป็นนะครับแล้วลูกก็เล็กมากลูกแม่แม่ลูกก็จะหันหันมาหาแม่ตลอดแม่แม่เออประมาณว่า มาเอ่อคือคือแบบเขาพูดเขาพูดยังไม่คล่องด้วยซ้ำไปนะครับ แต่แม่พูดอยู่คำเดียว good job good job good job อยู่นั่นแหละนะครับ ก็พูดไปนะประมาณหลายนาทีนะครับ ผมก็ไม่ได้จับเวลาหรอก แต่พูดอยู่คำเดียวเพราะอะไรครับ เขาอยากให้คำนี้เนี่ยเท่านั้นที่ไปสู่ลูก เคยเห็นไหมครับ เราอยากให้ลูกทำอะไรให้ลูกอ่านหนังสือได้แล้วเราบ่น บางทีเราพูดถึงขั้นว่าลูกไม่เก่ง ลูกไม่ตั้งใจ แต่คำว่าไม่เก่งไม่ตั้งใจเนี่ยเขาไม่ใส่เข้าไปในความรู้สึกของลูก เพราะไม่อยากให้ทำลายพลังช่างกล้าเล่น อ่ะ ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง วอร์เรน บัฟเฟตต์แคะกระปุกออกมาปุ๊บ <laughs> ไอ้เจ้าหนูนี่แทนที่จะเอาไปทำอย่างอื่น กลับเอาไปลงทุน การลงทุนในตลาดหุ้นก็คือซื้อหุ้น อีกอย่างหนึ่งก็คือไปซื้อกิจการที่แบบมันราคาถูกมากๆ เพราะว่ากิจการมันจะเจ๊งแล้ว แต่มันได้ทั้งโรงงานได้ทั้งที่ดิน ได้ทั้งไอ้การจดทะเบียน แล้วเขาเอาไปอัปเกรดเป็นกิจการใหม่ โอ้โห เด็กชายวอร์เรน บัฟเฟต บัฟเฟตต่อเนื่องเป็นเด็กหนุ่มวอร์เรน บัฟเฟตซึ่งได้ใจช่างกล้าเล่นกับการลงทุน จากเงินแค่เป็นหลักสิบดอลลาร์หรือดักหลักร้อยดอลลาร์นี่แหละผมผมไม่แน่ใจนะครับ ต้องไปดูประวัติวอร์เรน บัฟเฟตเกิดพลังช่างกล้าเล่นมาในเด็กเด็กชายวอร์เรนวอร์เรน บัฟเฟตมีคนไทยคนหนึ่งครับ เคยตั้งพรรคการเมืองด้วยนะครับ แต่แต่ไม่ได้รับเลือกหรอกนะครับ แต่ค้าขายเก่ง ค้าขายออนไลน์ได้เก่ง เริ่มต้นจากเป็นเด็กที่แม่ให้เฝ้าร้าน เขาเคยค้าขายให้แม่เขา พลังช่างกล้าเล่น ที่เกิดจากการก็มันเคยทำอ่ะ เคยค้าขายอ่ะนะครับ แปลว่าอะไรครับ เราพร้อมที่จะเก่งทุกอย่าง ผมไม่ได้บอกให้เราไปเก่งค้าขายนะครับ แต่ผมกำลังให้พวกเราปลุกพลังช่างกล้าเล่นขึ้นมานะครับ อ่ะ ต่อไปมีเด็กผู้ชายอีกคนหนึ่ง อันนี้โตแล้ว เขามาเล่าให้ผมฟังนะครับ ก็คือมีมีบอกว่า โอ้ ผู้ชายคนนี้ดีมากเลย เขาเข้ามาเป็นวิทยากรวันนี้ เขาเล่าว่า ผู้ชายคนนี้เนี่ย มีมีเงินหลายร้อยล้าน เป็นที่ปรึกษาหลายบริษัท แล้วก็พูดให้กำลังใจดีด้วย เขาจะบอกว่าสิ่งหลักในชีวิตของเขาที่ส่งเสริมให้เขาเป็นดีได้ทุกทุกวันนี้ เมล็ดพันธุ์ที่ปลูกกับเขาตั้งแต่เด็ก อืม ก็คือคุณแม่จะชอบมองเขาด้วยสายตาที่ชื่นชม ชอบกอดเขา ชอบไอ้มาสัมผัสเขา แล้วชอบพูดว่าลูกแม่เก่งที่สุด แม่รักลูกนะ ลูกแม่น่ารักที่สุด ลูกแม่ดีจังเลย อะไรประมาณนี้คำพูดนี้จะพูดอย่างนี้กับลูกตลอด แล้วเขาก็บอกว่าเวลาเขาเรียนหนังสือเนี่ยเขายอมเขายอมไม่ได้ที่จะไม่เป็นคนเก่งและเป็นคนดีของคุณแม่ การนิสัยที่มันยอมไม่ได้ที่จะเป็นคนเก่งเป็นคนดีเนี่ย มันติดตัวเข้ามาตลอด จนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็คิดว่าจะเก่งจะดียังไง ซึ่งใครที่มาฟังวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรก ห้ามด่าผมเด็ดขาดนะ ผมพูดมาถึงตรงนี้ เอ้ย มึงพูดอะไรไม่เข้าประเด็น อันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ แย่มาก โอเคไหมครับ ผมบอกเลย เพราะว่าอะไรครับ ต้องหยิบกระดาษปากกา ไปทำตั้งแต่วิดีโอหมายเลขต่างๆ แล้วลงรายละเอียด ห้า ปมนี้ด้วยตนเอง ผมไม่อ่านซ้ำด้วยซ้ำไปนะครับ ห้า ปมนี้เพราะอะไรครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครมาถึง ใครไม่ไม่บอกว่าผมบ้า ขอให้ได้รับรางวัลไป ใครบอกว่าผมบ้า ขอให้ถอนคำพูด แล้วไปทำเลย เพราะผมกำลังจะบอกถึงจุดสำคัญของพลังช่างกล้าเล่น ซึ่งผมก็ไม่ได้จดด้วยนะ บางทีผมอาจจะลืมก็ได้นะครับ พลังช่างกล้าเล่นเนี่ย คือขอแค่ไปเล่น แต่ประเด็นของมันคืออะไรครับ โอ้โห การที่เราเขาเรียกว่า ไม้แก่ดัดยาก คือเราเคยชินกับการบางทีเราไปนินทากัน บางทีเรามีความรู้สึกนึกคิดด้านลบ บางทีเราไม่กระจ่างไม่คล่องในห้าปม แล้วแล้วเรามาตัดสินอย่างเงี้ย อันนี้มันยาก แต่การที่เราไปกระจ่างห้าปม แล้วเรามาตัดปัจจุบัน มันเหมือนกับเรากลายเป็นเด็ก ที่พร้อมจะซึมซับสิ่งดีๆ การกลายเป็นเด็กเนี่ย มันรวมถึงอารมณ์ด้วย อ่ะ ถ้าถามว่าตอนนี้ผมอายุเท่าไหร่ ผมอายุอีกไม่กี่ปีผมห้าสิบ แต่ในความรู้สึกของผมนะครับ ผมรู้สึกเหมือนเป็นเด็กอายุสิบสี่ อันนี้ก็ไม่อยากให้เอามาล้อเล่นอีก เอาก็มันเป็นใจของผม ผมรู้สึกอย่าง รู้สึกเหมือนเป็นเด็กอะกระชุ่มกระชวย มันก็เป็นเด็กได้จริงๆ เพราะว่ามีช่วงที่ผมมีความเครียดนะครับ เพราะว่าไปคิดถึงความแย่ของคนอื่น พูดแค่นี้แล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ไม่ต้องคิดถึงแล้ว ก็ถือว่าอะไรนะ อโหสิกรรมแก่กันไป อย่ามายุ่งกับชีวิตฉันอีก โอเคไหมครับ แค่นั้นเองนะครับ การที่เราเป็นเด็กแล้วเรารู้ว่าเราผิดพลาดได้ ใจเย็นๆพลาดก็เริ่มใหม่ แต่ด้วยจิตเจตนาด้วยปณิธานที่บอกว่า ไม่ต้องบอกว่าเป็นปณิธานที่จะตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะวิการทั้งปวง ก้าวไปสู่การที่คนเราเนี่ยจะมาเข้าอกเข้าใจกันเป็นทีมที่ดี พัฒนาอาหารการกินระบบครบวงจรของพวกเราให้ดี เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ พัฒนาการทดลองได้ดี การวิจัยได้ดี ฉลาดงอกปมของการของวิทยาการจิตวิทยาไอศิลปะจากกลากเครื่องมือกลไกให้ผสมผสานจนกลายเป็นสุดยอดนวัตกรรมเนี่ย แล้วฉลาดไปถึงจุดที่เข้าใจหลักแก้วเจ็ดประการของพระเจ้าจักรพรรดิยังไม่ต้องไปถึงตรงนั้น แค่เป็นเด็กรู้สึกเป็นเด็กแล้วมาเล่น พร้อมกับรู้ว่าอะไรที่มันไม่ดี เรามีความกล้าหน่อย ช่างกล้าเล่น กล้าหน่อยที่จะลดมันปัญหาคืออะไรครับ เอ้ย ดาม มันก็ต้องมีแอบกันบ้างแหละ มันต้องมีชั้นเชิงกันบ้างแหละ มันต้อง คือพูดง่ายๆอ่ะ พยายามที่จะหาเหตุผลมาบอกว่าคนเรามันต้องทำเลวได้ อันเนี้ยอย่าไปทำนะครับ ถ้าผมไม่ได้บอกว่าให้เลิกทำเลวนะครับ แต่รู้ให้รู้ว่า เออ มันไม่ควรหรอกทำเลวอ่ะ ก็ทำไป ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเลิกโกง ต้องเลิกเลิกเอาเงินทอน ผมไม่ได้พูดคำนั้นนะ จริงๆ จริงจากใจนะครับ เรื่องของคุณ ทำไปรับไป น้องดามไม่สนอยู่แล้วตอนเนี้ย สบายๆนะครับ ไม่ต้องมาขู่ว่า เฮ้ย ดามถ้าอัดวิดีโออย่างนี้ไปเดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองแล้วเขาจะหาโอกาสทำให้ดามไม่ก้าวหน้าไม่อะไร พี่ผมบอกตรงๆนะ คนเราเนี่ยเกิดมาตายทุกคน คนที่ประสบความสำเร็จทางโลกแบบสุดๆเลยนะ คือเจงกิสข่าน แต่ให้ผมไปลอกเลียนแบบเจงกิสข่าน จ้างให้ผมก็ไม่เอา จ้างจ้างแบบ ให้ปกครองดวงดาวล้านดวงเลย แล้วให้ทำแบบสุดยอด สุดยอดท่านเจงกิสข่าน ผมไม่ทำเด็ดขาด พี่เข้าใจปะคนเราไม่เหมือนกัน ทำไมล่ะทำไมผมต้องไปกลัวแล้วก็มาเก็บงำด้วยเนี่ยเนี่ยพูดตรงๆวิดีโอนี้ลืมบอกไปว่า hardcore นิดนึง แต่ด้วยภาษามันก็คือช่างกล้าเล่น การที่เราเป็นเด็ก จะฝันไกลแค่ไหนก็ได้ แต่ดึงพลังนั้นมาใช้ในปัจจุบันก็คือหลักอริยสัจ โอเคโอเคไหมครับ ต้องย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆ แต่ ประเด็นสำคัญคืออะไรครับ พลังช่างกล้าเล่นของเด็ก แต่ละคนจิตวิทยาเด็กนะครับ คุณแม่เนี่ย คุณพ่อเนี่ย ไปเปิดหลักจิตวิทยาเด็ก แล้วอย่าฝืนอย่างนั้นเพราะอะไรครับ สิ่งที่เราคิดได้ เด็กเขาคิดไม่เหมือนเรา ไม่งั้นเนี่ย อย่าว่าแต่เด็กเลย ผมเองเนี่ยติดสมาร์ทโฟน แต่มันเป็นหลักจิตวิทยาง่ายๆของ ต้องไปเปิดดูว่า ผมไม่ไม่รู้ชื่อหลักจิตวิทยานี้ แต่มีคนที่เขาทดลองกับสุนัข เขาเอาอาหารไปให้สุนัขทุกวัน สุนัขก็ดีใจทุกครั้งที่เขาจะเอาอาหารไปให้ จากนั้นเนี่ยก่อนให้อาหาร เขาไม่ให้อาหารนะ เขาจะสั่นกระดิ่งมาก่อน แล้วเขาก็เอาอาหารให้ ทุกครั้งที่เขาให้อาหารเนี่ย สุนัขจะน้ำลายไหล แต่ต่อไปยังไม่ให้อาหารให้อาหารเลย แค่สั่นกระดิ่ง สุนัขมันก็น้ำลายไหลแล้ว แปลว่าอะไรครับ ผมเนี่ยเคยติดวิดีโอสั้นๆ ผมก็เลื่อนดูไปเรื่อย จนน่าเบื่อแต่ผมก็ยังเลื่อนไปเรื่อย เพราะว่าอะไรครับ เพราะผมมีความหวังว่า เดี๋ยวจะมีวิดีโอที่ถูกใจมาให้ดู ผมก็เลื่อนดูไปเรื่อย ยอดวิวมันถึงได้เยอะ บางทีคนไม่ได้ดูหรอก หรือไม่ได้เอาสาระหรอก วิดีโอที่เป็นตลก เป็นอะไรที่ไม่ต้องคิดมาก คนถึงชอบนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่มันคือหลักจิตวิทยานั้น ซึ่งหลักจิตวิทยาไม่ได้มีแค่นั้น มีจิตวิทยาแบบที่เขาเขาลักพาตัวเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไป แล้วเขาก็ไปแบบไปขู่เข็นไปทำอะไรให้เธอรู้สึกหวาดกลัว จากนั้นก็มีกลุ่มคนที่เอาอาหารการกินมาให้ให้เธออาบน้ำพักผ่อนสบาย จากนั้นก็มีกลุ่มคนที่มาพูดคุยทำความเข้าใจกับเธอ เห็นอกเห็นใจเธอ มันเป็นการฉีกอารมณ์ มันเป็นการฉีกฉีกสารเคมีที่หลั่งในสมอง ฮอร์โมนอะไรพวกนี้นะครับ มันมันฉีกมันฉีกขั้ว ทำให้เธอรู้สึก worship ก็คือเทิดทูนบูชา กลุ่มโจรที่ลักพาตัวเธอไป จนเธอเป็นเป็นเรี่ยวแรงหลักในการไปปล้นธนาคาร นี่คือหลักของจิตวิทยา แต่หลักจิตวิทยาไม่ได้มีอยู่แค่นี้ ที่ทำกับคน นะครับ แต่การที่เราเลือกใช้หลักจิตวิทยาที่ดีในการพัฒนาสร้างสรรค์ตัวเรา และพวกเรากันเอง ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่ต้องเก่งนะครับ ไม่ต้องเก่งเลยนะครับ ผมแค่เปิดโอกาส อ่า ถามว่าเกมของผมคืออะไรอ่ะ อย่าลืมนะครับสำคัญที่สุดคืออะไร ตัดปัจจุบันการที่เรากลายเป็นเสมือนเด็ก ที่พร้อมจะเริ่มเล่น แล้วสิ่งที่เล่นเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าพวกเราต้องเก่ง แต่เรามุ่งมั่นในการที่จะ ลดข้อเสียเพิ่มข้อดี โดยที่เรายังไม่ต้องลดข้อเสียด้วย บางทีเนี่ย แต่เรารู้ว่ามันเสีย เรารู้ว่ามันเสีย จะโกงก็โกงไปเดี๋ยวผมไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าคนเราห้ามโกงกัน ไม่ต้องเรื่องเรื่องของคุณ แต่ถ้าผมเลือกได้ ผมก็จะเลือกอยู่คนที่ไม่โกหกกันเลย ไม่โกงกันเลย เพราะว่าอะไรครับ ได้มาด้วยฝีมือดีกว่า มันมันเหมือนกับบริษัทยักษ์ใหญ่ในโลกอ่ะ โห การ มันมันทำลายการพัฒนาที่ยั่งยืนอ่ะไอ้เหลี่ยมชั้นเชิงต่อกันเนี่ย ไม่มีประโยชน์หรอก คนเหลี่ยมแล้วได้เปรียบก็อาจจะคิดว่าตัวเองดี แต่ถ้าคิดลึกลึกซึ้งแล้วเนี่ย จะมีใครที่มาเป็นเหยื่อความเหลี่ยมของตนเองได้ไปตลอดกาลประวัติศาสตร์ไม่มีหรอกนะครับ มันเป็นการที่เราอ่านเกมไม่ขาดนะครับอ่ะ จุดจุดจุดหนึ่งที่สำคัญเลยครับ ในการไปช่างกล้าเล่นก็คือ เราเหมือนกับเด็ก เป็นการตัดปัจจุบัน สามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเสมอ แน่นอนครับ การที่เราเข้าใจหลักอริยสัจมีจินตนาการ มีความคิดอ่าน มีสติปัญญาที่เลิศล้ำ วางแผนในอนาคตได้ดี เป็นเรื่องดี แต่ไม่ต้องคิดมาก ก็ลุยไป แต่ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ฝันได้ไกล วางแผนได้ไกล แต่เรา เลือกได้ที่จะ กล้าหาญระบุชัดเจนว่า นี่แหละ คือการที่ ทำดีได้ดียิ่งขึ้น รู้ว่ามันเสีย ฉลาดลดเสียเพิ่มดียิ่งขึ้น ไม่ได้บอกว่าให้เปลี่ยนพฤติกรรมมากลายเป็นคนดี แต่ให้มันชัดเจน ยอมรับหลักของการกล้าลดเสียกล้าเพิ่มดี จากนั้นครับ แล้วถามว่าผมจะทำได้ยังไง ผมทำวิดีโอเนี่ย เพื่อที่จะไม่พูดครับ ทุกวันนี้ผมก็ทำงานใช้ชีวิตไปตามปกติ เจอหน้าเพื่อนๆร่วมงานผมบอกว่าผมหวังพึ่งพาการทำงานแบบมืออาชีพ ที่จะทำงานได้ดียิ่งขึ้นของทุกคน ผมก็จะบอกเลยว่าหลักการในการพัฒนาความเข้าใจในการทำงานร่วมกันกระบวนการระบบกลไกในการทำงาน การพัฒนาทีมงานผังงานสู่ทีมพัฒนาผังพัฒนาทีมพิเศษทีมพิเศษเป็นยังไง ผมพร้อมจะอธิบาย ผมพร้อมที่จะร่วมพัฒนาทั้งการทำงานและใช้ชีวิตกับพวกเราทุกคน แต่ทุกวันนี้ผมพัฒนามาเป็นวิดีโอตั้งแต่วิดีโอหมายเลข หกร้อยเจ็ดสิบสาม จนถึงวิดีโอหมายเลข หกร้อยเจ็ดสิบหก หรืออาจจะเป็น หกร้อยเจ็ดสิบแปด หกร้อยเจ็ดสิบเก้า อะไรก็ก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ไม่รู้หรอก แต่ผมเจออะไรดีๆผมไม่กัก แต่วิดีโอนี้คือการที่เราสัมผัสพลังช่างกล้าเล่นนะครับ ถ้าเราไม่ถึงพลังนี้เนี่ย โอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบ ที่เราจะ พ้นความทุกข์ พ้นพ้นวังวนแห่งความทุกข์ สู่วงจรแห่งสุขสมหวังสำเร็จ ผมก็คิดว่าผมก็ไม่รู้ เพราะว่าวาสนาของแต่ละคน ไม่เหมือนกัน ไม่เท่ากัน นะครับ แต่ ส่วนตัวผมเองนะ ใครก็แล้วแต่เดินเข้ามาบอกว่าดูวิดีโอหมายเลขต่างๆแล้วไปลงรายละเอียดมาแล้วอยากคุยกับผม อ่าดามก็จะอธิบายให้ฟังใช่ไหมไม่ใช่ ผมไม่อธิบายนะครับผมรอฟัง บางคนบอกว่าทำวิดีโอทำไมอะไรเยอะแยะไอ้นี่ต้องพูดเก่งแน่เลยผมไม่ได้พูดเก่งแต่เราจะคุยกันประเด็นอะไรล่ะเคยเห็นไหมครับคนที่คุยกันแล้วไปด่าเราลับหลัง คุยกันแล้วบอกว่าเราเป็นคนบ้าแล้วผมจะพูดไปทำไมอ่ะผมนิ่งนิ่งเฉยไม่ดีกว่าเหรอ คุยกันแล้วสุดท้ายยืมเงินไม่คืนเคยเจอไหมครับ คุยกันเสร็จแล้ว พูดไปแล้วไม่เข้าใจสุดท้ายเนี่ยกลายเป็น ไม่ทำงานเป็นเหตุแห่งการเป็นข้ออ้างสารพัดนะครับเขาเรียกว่าเหลี่ยมและชั้นเชิงของมนุษย์ แต่ คนที่ไปลงรายละเอียดแล้วจดมา ห้าปมนี้อย่างชัดเจนผมบอกเลยนะครับว่า ทำได้ผมเชื่อมั่นในเขาเรียกว่าความฉลาดของมนุษย์ นะครับมนุษย์ทุกคนมีความฉลาดอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับเรียกเพื่อนเข้ามานะครับ ทุกท่านครับ อยากให้ลองดู ถือมาปุ๊บเรามาคุยกันคุยกันรอบแรก ก็แค่เคยคุยกันอ่ะผมก็จะเข้าใจว่าผมก็จะเติมให้แหละอะไรที่ขาดผมก็จะถามว่าหมดหรือยังอ่ะตรงนี้อ่ะตรงนี้ควรจะเป็นอย่างนี้นะผมก็พูดสั้นๆนั่นแหละนะครับพูดไม่เยอะหรอกแต่ผมจะฟังเยอะอ่ะผมพูดตรงๆนี้แหละคุยกันรอบที่หนึ่งคุยกันรอบที่สอง พอไปถึงรอบที่สามเสร็จปุ๊บเนี่ยจะเข้าประเด็นจะจ้างงานผมก็ได้ จะจ้างงานเช่นน้องดาม อยากให้ตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการทั้งปวงแห่งประเทศไทยผมยินดีนะครับอ่ะน้องดามอยากให้หน่วยงานนี้เนี่ยเขามีระบบผังทีมที่ดีลองไปคุยกับเขาหน่อยสิมันจะมีคนแบบนี้ก็คือคนที่แบบอ่ะคุยได้ฟังได้แต่ไม่ยอมทำหรือบางคนเนี่ยกอดอกวิธีทำทำยังไงครับผมก็ใช้หลักไอ้ปมที่ห้า คัดสรรมาสร้างสรรค์ เราก็ต้องบอกว่าพี่ครับ เราจะเอาแค่ระดับหัวหน้าอย่างเดียวไม่ได้นะครับถ้าระดับหัวหน้าเป็นคนที่กอดอกไม่ยอมจดไม่ยอมคิดผมขอใช้มือรองนะอ่ะผมก็จะบอกพี่ๆเขาอย่างนี้ มันถึงจะทำสำเร็จเพราะความสำเร็จเกิดจากคน บางคนไม่ยอมทำบางคนมีชั้นเชิงเขาเรียกว่ากอดเหลี่ยม เพราะว่าไม่ได้อ่านเกมยาวอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นคือส่วนของการรับจ้าง แต่ส่วนที่จะมากระจ่างไปร่วมกันมันคืออะไรเฮ้ยคนเรามันต้องใช้เงิน เราจะมาลงทุนร่วมกันยังไงอะคุยรอบที่หนึ่งคุยรอบที่สองคุยรอบที่สามส่วนรอบต่อๆไปเนี่ย มันชัดเจนว่าเราจะมาพัฒนาร่างกายจิตใจพัฒนาเงินของพวกเรายังไงเพราะอะไรครับ เพราะว่าโลกยุคยุคต่อไปเนี่ยเป็นยุคที่ถ้าเราไปพัฒนา smart home smart farm จริงๆเรารู้ว่าเราควรปลูกอะไรปลูกอะไรแล้วเอามาปรุงอาหารอย่างไรให้อาหารเป็นยานะครับเรารู้ว่า เราจะพัฒนาความสัมพันธ์ร่วมกันยังไงเราจะเล่นฟุตบอลร่วมกันยังไงให้มีความสุขเราจะเล่นกีฬาเราจะมีกิจกรรมนันทนาการต่างๆเราจะมีคู่รักกันยังไงให้ดีนี่คือวิทยาการที่ คนเราจะสามารถยกระดับพัฒนาเพราะอะไรครับ มันคือพลังเสริมพลัง มันคือให้ทั้งพลังและกิจกรรมและปัจจัยต่างๆเนี่ยหมุนวนประสานส่งเสริมกันเป็นวงจรนะครับ เป็นระบบวงจรเนี่ย จะยกระดับพัฒนาสายพันธุ์ของมนุษย์เนี่ยให้ก้าวล้ำยิ่งขึ้น นี่คือสายพันธุ์มนุษย์จะก้าวไปสู่จุดนั้น ซึ่งมันจะก็เข้าเข้าสู่อะไรนะ อะไรนะ เจริญด้วยอายุวนะสุขภละ เจริญด้วยแก้วเจ็ดประการของพระเจ้าจักรพรรดิ อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ พลังช่างกล้าเล่นไปจุดติดเสร็จปุ๊บเนี่ย ย้อนกลับไปนะครับ ทวนแล้วทวนอีก เพื่อให้เกิดความเห็นด้วยพยักหน้า และเกิดพลัง นั่นแหละครับ เราถึงจะเป็นแก๊งเดียวกัน โอเคไหมครับ แต่ถ้าเกิดความรู้สึกว่าไอ้ดามันบ้า มันติ้งต้องไปแล้วมันอะไรก็ไม่รู้ คือเอาตรงๆผมเพิ่งเปลี่ยนชีวิตได้แค่เมื่อคืนนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แค่เมื่อคืน แล้วก็มาอัด แต่มันคืออะไรครับ พลังช่างกล้าเล่นเช่นเดียวกัน เพราะอะไรครับ ผมมองไปที่คนเราเนี่ย มันมีอยู่สองข้อหลักๆเลยนะ คนเราจะพาตนเองไปคิดไปพูดไปทำไปผ่านกิจกรรมอะไรก็ได้ ยกตัวอย่าง มีคนเนี่ยไปสมัครไปทดสอบร่างกายอย่างดีเลยแล้วไปสอบสัมภาษณ์เพื่อสมัครเข้าไปหลักสูตรรบพิเศษของประเทศอิสราเอลและอเมริกาเลยนะครับ แล้วก็ผ่านกิจกรรมหลักสูตรจนกลายเป็นนักรบพิเศษที่มีคุณภาพแปลว่าอะไรครับ ชีวิตเราร่างกายจิตใจเรา ชีวิตเราร่างกายจิตใจของพวกเราเนี่ย เราจะออกแบบกิจกรรมใดๆมารองรับก็ได้ ซึ่งกิจกรรมต่างๆที่เราออกแบบมาเป็นอย่างดีเนี้ยเนี่ย มันสามารถออกแบบได้พัฒนาได้ปรับเปลี่ยนได้ จนพวกเรากลายเป็นทีมที่ดีร่วมกัน คือมันไม่ใช่แค่มีทีมรบพิเศษ นี่คือแนวคิด แนวคิดที่หนึ่ง สอง แนวคิดที่ที่สองนะ คนเราเนี่ย จะด่ากันก็ได้ จะชั้นเชิงจะเหลี่ยมก็ได้ จะแอบโกหกคดคดโกงเอาเงินทอน ฉกฉวยผลประโยชน์แก่กัน ทำร้ายกันด้วยเรื่องใดๆ เรื่องเงิน เรื่องกาม เรื่องเพศ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย คนเราทำร้ายกันได้ทั้งหมด แต่เราตัดปัจจุบันได้ เราเลือกได้ที่จะกลายมาเป็นเด็กที่ต่อไปนี้เนี่ย เราจะรักและทำดีต่อกัน แนวคิดทั้งสองแนวคิดนี้ บวกเข้ากับห้าปมหรือกี่ปมใดๆของท่านก็แล้วแต่ แล้วไปจุดเริ่มต้นคืออะไรครับ ไปถึงจุดที่จะกลายเป็นพลังช่างกล้าเล่น คนที่เด็กคนที่แม่บอกว่า good job good job เด็กชายวอร์เรนบัฟเฟตที่สตาร์ทช่างกล้าเล่น เด็กชายเดวิดเบคแฮมที่สตาร์ทช่างกล้าเล่น ไอคนที่บอกว่าแม่รักลูกที่สุดกอดลูกตลอดเนี่ย พลังช่างกล้าเล่นไม่ได้เกิดขึ้นตั้งแต่แรกนะครับ เด็กชายที่ค้าค้าขายช่วยพ่อแม่ไปตลอด เขาทำมานาน ก็เคยคนเคยทำที่บอกว่าวิดีโอหมายเลขก่อนหน้าคืออะไรครับ ทันทีบวกเคยนะครับ ต้องไปทันทีบวกเคย ผมเองก็ไม่รู้มาก่อน ไอ้พลังช่างกล้าเล่นเนี่ย แต่ พอผมอัดวิดีโอเสร็จใช่ไหมผมก็เดินไปอ๋อทันทีบวกเคยเนี่ยก็คนมันเคยเล่นอ๋อปัญหาคืออะไรครับ คนไม่เคยเล่นแล้วคนไม่ยอมเล่นพี่ครับไม่คือไม่ยอมมาทำไม่ยอมหยิบกระดาษปากกามาไม่ยอมลงรายละเอียดจากวิดีโอหมายเลขหกร้อยเจ็ดสิบสามแล้วมันจะได้ยังไงล่ะผมกราบขออภัยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ถ้าเกิดว่าทำให้ใครรู้สึกไม่พอใจแต่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งด้วยว่า ในวันที่ชาติบ้านเมืองมีปัญหามันเหมือนกับทุกคนก็อยู่กันไปอ่ะ ถามว่าแม่ทัพกับไอ้เสนาบดีกลาโหมในสมัยพระเจ้าเอกทัตคือใคร ต้องไปต้องไปสืบเสาะดูนะครับคือใครนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าท่านไม่ดีนะครับแต่ผมบอกว่าการเตรียมการอะไรบางอย่างถ้าเกิดเตรียมการได้ดี กรุงศรีอยุธยาอาจจะไม่แตกก็ได้ เช่นเดียวกันครับใครบอกว่าผมบ้าอะไรก็แล้วแต่ให้รู้ไว้ว่าคนเรามันมีความหวาดกลัวได้ ถูกไหมครับ การที่เขาหวาดกลัวแล้วเขาอยากจะไปเจอใครสักคนที่มาช่างกล้าเล่นแบบดีๆร่วมกันน่ะ เราเลือกได้ถูกไหมพี่ผมก็เลือกได้ที่จะบอกว่าเออเผื่อเจอใครสักคนเขาเดินมา เอาจด จดมาครบละ คุยกันรอบแรกเฮ้ยมันยังมีอะไรเป็นอยู่อะแยกย้ายกันไปก่อนลองไปคิดดูสิ มันคืออะไรรอบที่สองปึ้งอาทิตย์หน้ามาอีกคุยกันรอบที่สอง รอบที่สามเฮ้ยมันไปกันได้ดีแล้วเราเคยเดินเล่นร่วมกันแล้วมาออกกำลังกายร่วมกันเอ้ยอันนี้เขาออกกำลังกายเขามีแรงนะครับเขามีแรงบางคนไม่ยอมออกออกกำลังกายผมก็ไม่เล่นด้วยนะไม่ยอมอ่าถ้าออกกำลังกายของของคุณมีอะไรดีๆเด็ดๆบ้างเอามาสอนผมด้วยเนี่ยบางทีมันต้องถึงขั้นนั้นนะออกกำลังกายร่วมกัน ดูแลตัวเองร่วมกัน การที่ ฝึกละนิวรณ์ฝึกละนิวรณ์ก็คือการฝึกถอดความเครียดคือเทคนิควิธีที่จะไม่เคร่งเครียดอ่ะมันก็ต้องมีมันก็จะเป็นกลยุทธ์ต่างๆ ที่เราจะเอามาเล่นกัน เขาเรียกว่าเล่นไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะครับแต่แน่นอนมันต้องพกน้ำมาคนละขวด พกเสบียงมาคนละนิดนะครับแต่ถ้าเป็นคนที่แบบร่ำรวยมากๆอาจจะมีเจ้าภาพ ที่สามารถจัดเลี้ยงได้วันนี้ไปบ้านคนนั้นอ่ะกลุ่มคนมีกระตังมาคุยกัน มันก็ต้องกินดีอยู่ดีเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ได้ว่าแล้วแต่จะไปออกแบบคุยกันรอบแรกคุยกันรอบสองแต่ทั้งหมดเลยครับ ไม่ต้องไปเสียเงินเกินตัวนะครับ จนมันเคลียร์คลิกขัง มันก็ต้องย้อนกลับไปว่าคนที่นอนได้ดีทำการนอนให้มีคุณคุณภาพทำการตื่นนอนได้มีคุณภาพด้วยไม่ใช่อยู่ดีผมจะไปทำแบบมั่วๆคุยบางคนเข้าใจว่าแค่คุยแต่จริงๆแล้วมันคืออะไรครับกิจกรรม คนเคยมาร่วมกิจกรรมร่วมกันเนี่ยครับ แนวคิดแถวที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่ง เราจะพากายใจไปผ่านกิจกรรมคุณภาพใดก็ได้ซึ่งกิจกรรมคุณภาพมันออกแบบได้คนเราจะทำร้ายกันรูปแบบใดก็ได้แต่ การที่เราจะมาจงใจดีต่อกันและดีต่อกันยิ่งขึ้น อาจจะเป็นคำตอบที่ น่าสนใจ กับชีวิตของเราเนี่ย มากกว่าก็ได้ขอเป็นกำลังใจพวกเราทุกคนนะครับ ใครก็แล้วแต่ที่มองว่าผมบ้าผมติ๊งต้องหรืออะไรเนี่ยอย่าได้ไปตัดสินอย่างนั้นเหตุผลเพราะอะไรครับคนเราเนี่ย ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน แต่ต้องอยากให้มองชื่นชมด้วยว่าในวันที่ผมไม่รู้ ผมก็ยังพยายามหาทางที่จะเป็นจุดได้ สิ่งที่รับประกันความสำเร็จคืออะไรดาม พี่ๆน้องๆครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่คนเราอ่ะไปเพิ่มไปเล่น ไปกล้าเล่น จนถึงจุดที่พลังช่างกล้าเล่นเนี่ย มันงอกงามอยู่ในตัวเรา เราเล่นได้เป็นปกติ เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ อยากรวยให้ทำแบบคนรวยอ่ะทำแบบคนรวยคืออะไรอ่ะก็คือนิสัยรวยนะครับ แล้วการจะปลูกนิสัยได้อ่ะทำวันเดียวเอานิสัยรวยไป มันได้ไหมไม่ได้นะครับ เช่นเดียวกันครับ พลังช่างกล้าเล่น ก็คือกล้าไปเล่น จนพลังนี้มันเกิดขึ้นมาอ่ะอย่างลูกชายผมเนี่ยเขากลัวเขากลัวความมืดเขากลัวไอ้พวกผีอ่ะพูดตรงๆง่ายละผมก็ชวนเขา ชวนเขาเดิน เดินที่มันมืดที่มันมีต้นไม้ขึ้นทึบๆอะไรนะครับ แต่เป็นเดินกลางคืนผมก็เดินชวนเขาเล่น ชวนเขาเล่นขำไปเรื่อยนะครับ แน่นอนเขาไม่ได้เลิกกลัวผี แต่เขาไม่ได้กลัวจนหวาดผวา จนร้องไห้ จนคิดไปเองรุนแรงเพราะอะไรครับ เขาได้ไปสัมผัสไม่ได้บอกว่าให้พาลูกไปในป่านะ ก็คือมันเป็นถนนลาดยาง แต่มันสองข้างทางมันเป็นต้นไม้เยอะๆ ผมก็เอาสมาร์ทโฟนนี่แหละ จุดใดที่ที่เห็นแล้วว่าเออมันไม่อันตรายผมก็ไม่ไม่เปิด แต่ถ้าจุดไหนที่มันอันตรายผมก็ฉายไฟไปแค่นั้นเองนะครับ ก็ชวนเขาคุยเล่นไป อ่าหนูหนูหนูกลัวไหมกลัวอ่ากลัวมันเป็นอย่างนี้แหละลูกอะไรประมาณนั้น จนเขาคุ้นเคยบ่อยๆเขาก็ไม่กลัวนะครับ ช่างกล้าเล่น ผมไม่ได้บอกว่าโยนลูกเข้าไปแล้ววิ่งหนีลูกอันนั้นอย่าไปทำนะครับ คนละเรื่องกันนะครับ คนละเรื่องกันอย่าอย่าไปอะไรที่แบบเขาเรียกว่าประคับประคองอารมณ์ความรู้สึกของเด็ก เพราะว่าเด็กเนี่ยต้องการการทนุถนอมและประคับประคองและนำพาเขาเรียกว่าเพิ่มความเข้มของกิจกรรมขึ้นทีละนิดมันเหมือนกับคนที่ไม่เคยวิ่ง เราให้เขาไปวิ่งหนักหนาสาหัสสากรรจ์เนี่ยมันไม่เหมาะสมจากเบาไปหนักนะครับ ฉลาดนะครับนั่นก็คือต้องใช้ทั้งหมดที่ผ่านมามาใช้นะครับ ก็หวังว่าจะได้รับโอกาสจากพวกเรานะครับ ให้อภัยในสิ่งที่คิดว่าไม่ดีขอบคุณครับ